ครับต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นของบริษัท เอส เอ ไอ หรือ เสโนเวท เอ ไอ นะครับมาจากที่เป็น passion ของทางคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเราเองก็ได้มีองค์ความรู้นะครับมีประสบการณ์ในการใช้เทคโนโลยีเซนเซอร์เซนเซอร์ที่ว่านี่คือระบบติดตามพฤติกรรมโคนมในรูปแบบปลอกคอครับ ตรงนี้ครับเราเป็น passion ที่อยากช่วยเกษตรกรและเราเป็นหน่วยงานให้ความรู้ของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการเข้าไปส่งเสริมอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเองก็ถึงว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องสร้างดิจิทัลเทคโนโลยีในวงการปศุสัตว์โคนมด้วยของเราเองซึ่งเราก็ทำมาถึงตรงจุดนี้ครับครับในเรื่องของการส่งเสริม BOI การลงทุนนะครับเรามองไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะเป็น Tech Startup ที่ไม่ใช่แค่เป็นระดับ local เราจะเป็นอยู่ global เรื่องของเครื่องมือกลไกที่จะส่งเสริมทางการเงินนะครับ BOI ก็เป็นถือเป็นหนึ่งอยู่แบบนั้นทำให้บริษัทสามารถมีตั้งต้นในช่วงแรกได้แต่ถ้าเกิดมีเครื่องมือทางด้านภาษีนะครับเข้ามาช่วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ทำให้บริษัทที่เป็น local เนี่ยสามารถเติบโตในระดับ global ได้เราเองก็ศึกษา case study ในสหรัฐอเมริกามาเยอะเหมือนกันครับว่าเขาได้รับการส่งเสริมทาง tax incentive ค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นพอบริษัทโตจนสามารถอยู่ตัวเองได้ก็สามารถมาคืนคุณประโยชน์ที่เขาให้ตั้งแต่ต้นนะครับให้กับประเทศในรูปแบบของภาษีตอนที่หมดวงเงินของ BOI แล้วการทำ BOI ตัวนี้ไม่ได้เพียงแค่ว่าจะทำให้ financial statement ของบริษัทดูดีขึ้นด้วยนะครับแต่มันจะเป็นการภาพลักษณ์นะครับทำให้ทางต่างชาติหรือธนาคารหน่วยงานส่งเสริมการลงทุนจากต่างชาตินะมองเข้ามาเลยว่าเราเนี่ยมีแผนในการเติบโตที่ดีแล้วพอเวลาได้เข้ามาสัมผัสในการร่วมมือกับ BOI แล้วครับสิ่งที่เราได้คือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละแผนงานเขาก็จะบอกได้เลยว่าบริษัทที่มามาเคยลงทุนในประเทศไทยหรือบริษัทในไทยที่ขอส่งเสริมการลงทุนนะครับต้องทำอย่างไรบ้างแล้วทำแบบไหนถึงจะเรียกว่าเข้าเกณฑ์แล้วพอเนื่องจากเป็นคนที่เป็นไออยู่ regulator โดยตรงมาแนะนำแบบนี้ทำให้เราเรียกว่าเริ่มต้นได้ถูกยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมตั้งแต่ต้นด้วยดังนั้นปั๊บการที่เราเริ่มต้นถูกตั้งแต่ต้นเป็นเรื่องราวที่ดีมากดังนั้นคำแนะนำจากการส่งเสริม BOI เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วฟังแล้ว BOI อาจจะดูเข้าถึงยากจะต้องเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่นะครับแต่เมื่อได้เข้าไปสัมผัสจริงๆแล้วผมคิดว่า BOI เหมาะสมกับบริษัททุกขนาดที่คุณคิดว่าคุณจะโตแต่คุณจะโตด้วยแผนธุรกิจอย่างไรคุณจะได้รับการส่งเสริมการลงทุนเท่าไหร่เป็นในเรื่องของการทำแผนธุรกิจของแต่ละหน่วยงานนั้นๆครับผมคิดว่าตัว BOI เนี่ยก็จะมาช่วยขับเคลื่อนให้กับภาคธุรกิจประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่า จี ดี พี เพิ่มขึ้นด้วยที่เป็นฐานครับนี่ก็คือความมุ่งมั่นที่ผมอยากจะทำให้บริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆตัวที่เราได้สร้างขึ้นตรงนี้ครับเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทในระดับของประเทศและเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทในระดับสากลได้ครับ